ทำนายหน้ามา 3 เดือนกว่าแล้วไม่กล้ารับงานสปอนเซอร์เลยครับ เพราะกลัวทำให้เขาไม่ได้ดีนะครับทำดีหรือไม่ดีเขาจะตัดสินเอง ถ้าเขากล้าจ้างเรา เราก็กล้าทำให้เขาก็ทำให้ดีที่สุด ไม่ต้องไปตัดสินแทนเขาครับ ตังเขาเขามาหาเราแสดงว่าเขาเห็นอะไรในตัวเรา ดังนั้นไม่ต้องกังวล ผมก็เป็นคนเขาจ้างผมไปงานสัมมนาเนี่ยผมเรียกเขาไปแบบ 50,000อย่างเงี้ยผมไปพูดในงานเนี่ยนะคือตอนแรกผมก็แบบเอ๊ะทำไมเขามาจ้างเราวะเนี่ยคือเราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะอย่างมีงานนึงเนาะมี CK อย่างงี้คุณการกับคุณซานอ่ะคือมันมีแต่แบบพวก tier one อ่ะพวกตัวท็อปอ่ะแล้วผมเป็นใครวะเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยชวนผมทำไมวะเนี่ยตอนหลังผมก็เปลี่ยนความคิดใหม่เนาะเอาวะกล้าจ้างก็กล้าไปวะลุยสักครั้งดูพอไปแล้วมันก็เฉยๆอ่ะมันก็มีแฟนคลับของเราอยู่แหละมันก็มีคนติดตามเราอยู่อ่ะคือมันมีคนเดินเข้ามาหาเราตอนที่แบบว่าเราลงจากเวทีแล้วอะไรเงี้ยนะครับขอถ่ายรูปเราอะไรเงี้ยตั้งแต่หน้าลิฟต์ทางออกอะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็ไม่ต้องไปกลัวนี่หว่าก็ตอนหลังก็เลยเลิกกลัวเลยตอนหลังก็เลยคิดว่าอันนี้มันมีแฟนคลับเนาะมันมีคนเข้ามาทักเราขอถ่ายรูปเรา มันมีคนมาถามปัญหาเราอะไรเงี้ยในงานอะไรเงี้ยเนี่ยคือการที่เราแบบวาง mindset ไว้ตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยเรามาเพื่อสร้างฐานแฟนคลับที่เขาชอบเราจริงๆนะไม่ต้องการ mass ผมไม่ต้องการ mass เหมือน CK อย่างเงี้ยเราวางแผนไว้แบบนี้นะครับพอเราคิดแบบนี้เราก็โอเคเนาะเราก็มีแฟนคลับเรานี่หว่าเนี่ยก็ happy ดีนะครับตอนหลังก็เลยเริ่มเฉยๆละอย่างล่าสุดผมไปงานคาโรลาต้ามาเนาะก็เฉยๆรู้สึกดีนะสนุกดี